ก็สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาววาสนาดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ก็กำลังจะยกย้ายออกจากตำแหน่งวินาศได้แล้วนะคะ และเมื่อดวงดาวได้ย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองในรอบ1ปีนั้น ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์ทั้งหลายจะโดดเด่น จะได้เฉิดฉายแสง จะได้ฟื้นคืนชีพพร้อมกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะและนอกจากดาวอาทิตย์แล้วนะคะ ดาวศุกร์เองก็จะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศเช่นกัน และตรงนี้ถือว่าดาวศุกร์นะคะ จะช่วยเหลือเกื้อหนุน ส่งเสริมให้ชาวสิงห์นั้นกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ เกี่ยวกับการงานธุรกิจหรือว่าเงินทองผลประโยชน์จากนี้ไป จะเริ่มหลั่งไหลเข้าสู่ตัวของคุณมากขึ้นนะคะเรียกว่าจะมั่งคั่งจะมั่งมีแต่เพราะว่าในตอนนี้ค่ะชาวสิงห์ดาวเสาร์กำลังโคจรถอยหลัง และก็กำลังเล็งลัคนาเกิดคุณอยู่นะคะ เอาล่ะแปลว่าตัวของคุณเองจะรู้สึกถึงความเครียดความวิตกกังวลใจ หรือจะมีความอึดอัดใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ส่วนดาวดวงอื่นๆค่ะที่จะเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรนะคะ กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ค่ะ หรือหากท่านใดเนาะที่คุณอาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีสิงห์รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งหลายคะก่อนอื่นนั้นค่ะแม่หมอก็อาจจะต้องขอเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ก่อนเลยนะคะเพราะว่าในตอนนี้คุณก็คงพอจะทราบกันแล้วนะคะว่าดาวเสาร์กำลังโคจรผิดปกตินะคะเรียกว่าโคจรถอยหลังแถมยังเล็งลัคนาเกิดของคุณด้วยตรงนี้ถือว่านะคะดาวเสาร์นั้นอาจจะส่งผลให้ชีวิตของหลายๆคนนะคะชาวสิงห์คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะพบเจอกับความผิดหวังความเสียใจหรือหลายสิ่งหลายอย่างจะไม่ได้เป็นดั่งใจคุณก็ได้คือมันจะมีเรื่องของความล่าช้านะคะมีเรื่องของการรอคอยเข้ามาหรือถ้าหากคุณไปทำอะไรก็ตามในช่วงนี้มันก็อาจจะต้องใช้เวลาที่มากกว่าปกตินะคะถึงจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นความสำเร็จได้และในหลายคนค่ะชาวสิงห์คุณอาจจะมีเหตุการณ์นะคะทำให้ต้องไปเจอกับศัตรูเก่าๆบางครั้งบางทีปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆจะย้อนกลับมาให้คุณนั้นจะต้องแก้ไขก็ได้ค่ะและจากนี้นะคะไปจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายนนั้นเจ้าชะตาก็จะต้องใจเย็นๆนะคะอย่าได้เร่งรีบกดดันตัวเองจนเกินไปและถ้าหากคุณต้องไปเจอกับอุปสรรคปัญหาใดๆคุณก็จะต้องแก้ไขไปทีละเรื่องทีละอย่างนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้เองนะคะก็เอาล่ะทีนี้เนาะสำหรับโชคชะตานะคะสำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้ก็เอาเป็นว่าในช่วงต้นเดือนนะคะชาวสิงห์ทั้งหลายดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพวินาศเนาะนั่นก็แปลว่าในช่วงต้นเดือนนี้ค่ะจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องลุยจะต้องสู้จะต้องฝ่าฟันกับปัญหาหรือบางคนนะคะคุณก็อาจจะต้องเดินทางไกลจะต้องไปต่างประเทศก็ได้นะคะและก็พอในวันที่2สิงหาคมค่ะดาวศุกร์นะคะก็จะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศและก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณซึ่งตรงนี้แม่หมอมองว่าดวงดาวจะส่งผลที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะเพราะว่าดาวศุกร์นั้นจะทำให้ชาวสิงห์นะคะคุณจะดูดีมีเสน่ห์จะดูน่ารักนะคะโดยเฉพาะในสายตาของเพื่อนฝูงสังคมหรือช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่ผู้คนจะไปมาหาสู่จะมาเยี่ยมมาหาหรือว่าจะทักแชทนะคะทักทายคุณบ่อยมากขึ้นก็ได้ และก็พอดาวศุกร์ทับลักษณ์นั้นนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตางานจะเยอะมากเป็นพิเศษก็ได้นะคะและสำหรับท่านใดเนาะที่คุณทำอาชีพเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มความสวยความงามศิลปะตรงนี้ก็ถือว่าดาวศุกร์นะคะจะหนุนส่งให้คุณจะได้กอบโกยรับทรัพย์กันอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าข้อเสียก็มีเช่นกันนะคะถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะทับลัคนาแต่ดาวศุกร์นั้นจะโคจรไปเล็งกับดาวเสาร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรูเอาล่ะชาวสิงห์คะใครที่มีแฟนขี้หึงขี้หวงขี้บ่นช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกันเพราะว่าความมีเสน่ห์ความดูดีของคุณก็ได้นะคะ13 สิงหาคมค่ะดาวพระเกตุนะคะก็จะย้ายออกจากตำแหน่งอริแล้วนะคะและแน่นอนค่ะตรงนี้จะส่งผลในด้านดีให้เกิดกับคุณนั่นก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่คุณได้แบกรับมานะคะในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาคมนั้นมันจะลดความเข้มข้นลงไปแล้วค่ะและดาวพระเกตุเมื่อไปอยู่ในภพปุตตะนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยหรือบางครั้งบางทีนะคะคุณก็จะได้ไปเกี่ยวข้องไปผูกพันนะคะกับบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงมากขึ้นก็ได้นะคะ17 สิงหาคมค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็จะโคจรออกจากตำแหน่งวินาศแล้วนะคะแม่หมอมองว่าตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะว่าเมื่อดวงดาวได้ย้ายราศีนั้นแปลว่าเจ้าชะตาจะได้พ้นเคราะห์พ้นภัยนะคะและจากนี้ไปคุณจะได้กลับมาเป็นตัวเองนะคะจะหายเบื่อหายท้อหายเศร้าหายวินาศกันแล้วนะคะส่วนดาวอังคารค่ะจะย้ายราศีในวันที่ 26 สิงหาคมก็แปลว่าเกือบตลอดเดือนสิงหาคมนี้ดาวอังคารส่วนใหญ่นั้นเขาจะโคจรอยู่ในราศีพฤษภและด้วยมาตรฐานราชาโชคของดวงดาวจะยังส่งผลดีต่อเนื่องนะในเรื่องของการงานตำแหน่งหรือว่าความมั่นคงในชีวิตของคุณเอาล่ะใครที่มีความขยันขันแข็งคุณก็มักจะมีผลสำเร็จตามมาอยู่เสมอนะคะและก็โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวสิงห์ค่ะ สิงหาคมนี้นะคะก็นับว่าชีวิตของคุณได้หลุดพ้นจากจุดวินาศจุดเสียหายเรียกว่ากำลังจะผ่านพ้นเรื่องที่แย่ๆไปได้แล้วนะคะและก็ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปคุณก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะและเดือนหน้ากันยายนนะคะดาวพุธก็จะเป็นดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายออกจากตำแหน่งวินาศและถึงตอนนั้นแม่หมอ confirm ได้เลยนะคะว่ากันยายนจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์จะดวงดีโดดเด่นที่สุดในบรรดาผู้คนทั้ง12ราศีค่ะดังนั้นหากคุณคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณรีบสร้างรีบทำกันตั้งแต่วันนี้เพราะว่าผลสำเร็จเกินกว่าที่คุณได้คาดฝันเอาไว้นั้นก็กำลังจะเดินทางมาสู่ตัวคุณกันแล้วนะคะ ในด้านการงานตั้งแต่วันที่2สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะดาวเจ้าเรือนการงานก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดดังนั้นสิงหาคมนะคะถือว่าจะเป็นช่วงเวลานะคะที่ชาวสิงห์จะมีงานเข้านะคะเรียกว่าจะมีนู่นมีนี่มีนั่นให้คุณต้องทำอยู่เสมอ บางคนนะคะงานของคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางติดต่อนะคะอาจจะมีเรื่องของการเจรจาสื่อสารหรือจะต้องพบปะผู้คนมากเป็นพิเศษนะคะและตอนนี้ค่ะการที่ดาวอังคารเข้ามาอยู่ในบ้านของดาวศุกร์นั้นก็แปลว่าดวงดาวกำลังบังคับให้คุณจะต้องขยันมากขึ้นนะคะใดๆก็ตามอย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์เองก็กำลังโคจรถอยหลังเล็งลัคนาเกิดคุณเช่นกันและตรงนี้แปลว่าชาวสิงห์นะคะบางทีคุณจะต้องไปแก้ไขปัญหาหรือจะต้องถอยกลับไปเคลียร์เรื่องเดิมๆซ้ำๆก็ได้นะคะแต่ใดๆก็ตามนะคะแม่หมอมองว่านะคะคุณยังมีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภะที่โคจรเป็นราชาโชคหนุนดวงชะตาอยู่ตรงนี้ถือว่าจะส่งผลที่ดีนะคะในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงการที่จะได้รับการยอมรับนับถือนะคะแปลว่าเจ้าชะตานั้นน่าจะสามารถทำงานยากได้สำเร็จอยู่เสมอหรือมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานตำแหน่งนะคะเพียงแต่ต้องยอมรับค่ะว่าช่วงนี้คุณจะต้องลุยต้องสู้ก่อนนะคะและภาพรวมนั้นก็ถือว่าดวงการงานของคุณจะดีกว่าเดือนที่ผ่านมาส่วนผลกำไรจากการทำธุรกิจการค้านั้นถือว่ากำลังจะออกดอกออกผลให้คุณเก็บเกี่ยวมากขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็ต้องยอมรับค่ะว่าในตอนนี้นะคะดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวสิงห์จะโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนั่นก็แปลว่ามันจะมีเหตุให้คุณนะคะจะต้องใช้จ่ายเงินมากกว่าปกติหรือจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะแต่ว่าข้อดีก็คือนะคะดาวศุกร์ในเดือนนี้เขาจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดก็ย่อมจะช่วยลดทอนความติดขัดความฝืดเคืองที่คุณมีในช่วงนี้ไปได้นะคะและหลายคนนะคะถือว่าคุณยังมีเกณฑ์จะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หาหรือจะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือคุณก็ได้เพียงแต่คุณอาจจะไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกแหล่งที่มากับใครได้นะคะและสำหรับดาวพระเกตุนั้นก็นับว่าจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ชาวสิงห์นั้นนะคะคุณจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาเพียงแต่ช่วงนี้เนาะมันจะเป็นโชคแบบเล็กๆน้อยๆไม่ใช่โชคใหญ่โตแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วค่ะการเงินการหารายได้ของคุณจะดีขึ้นมานะคะเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมนะคะแต่ถ้าหากคุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่โชคก้อนโตหรือว่าเงินทองที่มันเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนั้นอาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะคะเพราะว่ากันยายนเดือนหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่เงินทองโชคลาภจะเข้าทับตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็แน่นอนนะคะว่าเดือนนี้ดาวศุกร์ก็ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณแล้วเนาะจึงส่งผลให้ชาวสิงห์นี่ล่ะค่ะคุณจะมีเสน่ห์จะดูดีดึงดูดผู้คนอยู่เสมอแต่ขณะเดียวกันนะคะที่เราลืมไปไม่ได้ก็คือในฝั่งตรงข้ามนั้นค่ะดาวเสาร์เองก็จะเล็งมาที่ดาวศุกร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรูด้วยเอาละค่ะใครที่ยังโสดนะคะช่วงนี้ถือว่าคุณนั้นเหมาะกับการบริหารเสน่ห์นะคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาทักเข้ามาจีบคุณเยอะนะคะเพียงแต่ตัวคุณก็อย่าเพิ่งทุ่มเทจนหมดใจยังไงแบ่งใจเผื่อเอาไว้เพื่อความผิดหวังกันนิดนึงด้วยนะคะและสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะบรรยากาศทางความรักก็จะดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาและก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการชวนกันไปทำบุญเหมาะกับการชวนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะแต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันค่ะว่ามันก็จะมีบ้างเนาะในเรื่องของการทะเลาะกันเพราะเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆและบางทีค่ะปัญหาที่มันจบไปนานแล้วก็มักจะถูกขุดขึ้นมาบ่นจนคุณนั้นจะเกิดความรู้สึกรำคาญใจได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ช่วงก่อนวันที่ 17 สิงหาคมนั้นนะคะถือว่าชาวสิงห์เองคุณมีเกณฑ์นะคะจะต้องดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายกันให้ดีเพราะคุณมีโอกาสจะป่วยเพราะความชื้นนะคะหรือว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะอาจจะทำให้คุณนั้นแพ้น้ำแพ้อาหารหรือว่าจะเกิดโรคภูมิแพ้ก็ได้ค่ะและก็พอในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะดาวประจำตัวของคุณจับโคจรนะคะไปเล็งกับดาวเสาร์ที่ถอยหลังและตรงนี้ถือว่าจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีความเครียดความกดดันเข้ามายังไงก็ตามนะคะคุณจะต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับคนรอบตัวของคุณด้วยนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์ไม่ดีนะคะโชคชะตาไม่อยู่ข้างเราจะได้แก่วันที่ 3 4 17 18 21 22 23 30 และวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่2ดาบ 1ถ้วยและเด็กถือเหรียญ ก็ละค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งหลายคะสำหรับไพ่2ดาบนะคะที่เป็นไพ่ใบแรกของคุณนั้นนะคะก็แปลว่าชะตาชีวิตของคุณในเดือนนี้คุณจะต้องระวังนะคะปัญหาเกี่ยวกับการ พูดจาสื่อสารกับผู้คนรอบตัวให้ดีค่ะเพราะมันมีโอกาสที่คุณจะไปเจอกับคนที่ตีมึนนะคะคนที่พูดให้ฟังแล้วทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็นไม่เข้าใจนะคะบางครั้งบางทีคุณจะต้องไปมีปากเสียงกับคนที่ไม่มีเหตุผลพูดอะไรไปก็ปิดหูปิดตาไม่ยอมรับฟังก็ยิ่งจะทำให้คุณอารมณ์เสียมากขึ้นก็ได้ส่วนไพ่หนึ่งถ้วยนะคะที่เข้ามาเป็นใบกลางนั้นก็แปลว่าถึงเราจะต้องไปเจอกับคนนิสัยแย่แค่ไหนแต่ว่าในเดือนสิงหาคมนี้ชาวสิงห์ก็มีโอกาสจะได้พบกับความเบิกบานใจนะคะอะไรก็ตามค่ะที่คุณกำลังรอกำลังหวังอยู่อาจจะมาถึงให้คุณได้รับจับต้องนะคะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเนาะต่อเนื่องมาจาก1ถ้วยนั่นก็แปลว่าในที่สุดแล้วค่ะเงินทองก็จะคล่องมือมากขึ้นนะคะแล้วก็สิงหาคมนี้เนาะทั้งดาวอาทิตย์ทั้งดาวศุกร์เขาก็จะโคจรหลุดพ้นจากความเป็นวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดนั่นก็แปลว่าตัวของคุณนะคะค่อนข้างจะดวงดีโดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ค่ะถือว่าเจ้าชะตากำลังจะประสบกับความโชคดีนะคะเงินทองหรือว่าความสุขนะคะจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้นหรือว่าจากนี้ไปถือว่าคุณนั้นกำลังจะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเข้าหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภที่นับว่าจะค่อยๆทยอยเข้ามาให้คุณได้รับจับต้องมากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นเนาะจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ให้เกียรติเนาะสละเวลาเข้ามาให้การสนับสนุนช่องของเราโดยตลอดด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ